โอเคค่ะ Get ready with me วันนี้เราจะไปเดิน เดินเล่นกันที่ไหนคะเช้านี้ ไปค่ะ ไปกัน และนี่คือดิฉัน ที่ตื่นมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง และกำลังจะออกไปเดินเล่นตอนเช้า เย้เย้ไปกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Hat, cap, sombrero. It's a protectionist bloc, external tariff around Trump, Jamie Vance is probably one of them, who sees it as like a longer term economic bet that you
The choice in these elections couldn't be clearer. The
After Mr. Norris was arrested, so of course he's had the whip removed. It's an active case, so we won't go into it in any detail. It hasn't been charged with anything yet, but it's another bad look for Starmer, isn't it?
No, it can't not be, can it? And it's all you can.
We're constantly being told, are we not, that the name of the company, and we were talking, decades away. Most of the people having this conversation,
Nonsense, but we're expected to believe
these new Russian terrible knife incident at the weekend in West.
ถึงแล้วจ้า แล้วมันก็รู้สึกว่าวิโอเค หนาว เย็นมากจ้า และนี่คือสภาพฉันในตอนเช้านะคะไปถามฉันสักคำไหม ถามแล้วฉันบอกว่าไม่ ก็พาฉันมาเหมือนเดิม ไป นี่คือแอร์อังกฤษที่จริงใจ นี่คืออังกฤษที่จริงใจ มาเข้ามานี้แล้วค่ะ ว้าว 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 แล้วต้องเดินเข้าไปนั่น ว้าวมาก ไป เดินไป เดินไปเลย ยังเดินไปอีก Oh my goodness พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไป ไปต่อกันจ้ะ ขึ้นแล้ว ไป ไปต่อ เดินต่อไป ต่อไป ไป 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 ไปต่อกัน ตอนที่เราเดินมา ก็จะถึงจุดบนสุดแล้ว
And then we can put the phone away.
Yes, sir. Yes, sir. Look at that. เดินมาไกลแล้วเราจะเดินต่อไปดูหมา
Not going to Exeter.
Yeah. Exeter.
I thought the phone was away.
No, because of something exciting up there, up the sky. So I try to get those. Wow. Look at that. เราเดินมาเดินมาจากตรงนู้นอ้อมเขาลูกนั้นลูกนี้ อ้อมถึงจุดนี้แล้วเราก็จะเดินต่อไปจุดนู้น Yeah, thank you.
View there, and then we'll
Thank you. Okay, I can't wait.
So you don't need to pretend you're doing photographing.
Okay. Thank you.
You can do that.
All of you. Yeah. Let me see. Okay, and the sun is there too. Be careful. Watch your step. พระอาทิตย์ เราอยู่ใกล้พระอาทิตย์มากแล้วค่ะ แล้วเราก็ถึงตรงนี้แล้ว David, I know you want to get in here, so ทุกคนค่ะ เดินมาไกลมาก เข้าใกล้พระอาทิตย์แล้ว โอเค นี่เราเดินมาไกลมาก เหนื่อยตั้งแต่ปีนขึ้นมาบนเขานี่แล้วยังต้องมาเดินอ้อมอีก สุดยอดมาก Yes. เดินกลับกันค่ะ ไปกันเลย Look at that. เดี๋ยวใจจ้ะเราจะเดินต่อไปไม่รู้ว่าต้องข้ามไหมอ้อมไปตรงนู้นจ้ะไปจ้า That.
I'm in the fucking desert.
Take it together. เพิ่งเห็นคนเดินมาเหมือนกันไปเดินต่อเลยจ้ะโอเคค่ะโอเคค่ะ Yes, sir. ใกล้จะถึงที่ลงเขาแล้วจ้า เดินลงเขากันนะจ๊ะ ไปตรงนู้นเลยนะจ๊ะ เดินมาไกลมาก เดี๋ยว ไปต่อจ้ะ ส่งแล้ว น้ำแต่ว่าที่ยังขึ้นไกล ไป ไม่หยุดเยียบ มือแข็งมากตอนนี้ ปากก็แข็ง แต่ปากก็แข็ง อะไรจ้ะ อังกฤษที่จริงใจ นี่คือที่ที่เราสามารถหลบลมได้ ว้าว นี่เข้ามา ก็จะลมไม่แรงเท่าข้างนอก โอเค โอเคค่ะ นี่แหละ นี่ ไป ตรงนี้ล็อกนี่ ไป เดินไปข้างนอกกัน น้ำมูกไหล อะไร เดินลงไปแล้วจ้ะ ว้าว ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ว้าว ว้าว เดินลงเขากัน จากนู้นมา ถึงเวลาเดินลงเขาแล้วค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว จากลงมา ไป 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 วิวทิวทัศน์ที่จริงใจมาก ตอนเดินลง ก็ยังดี ตอนเดินขึ้น เหนื่อยมาก วิวดีงามมาก ก็ชันมาก โอ้โห ไม่ง่ายสูงมาก ไป กลับกันเลยย่า
That wouldn't be a question.
โอเคค่ะ จากที่เราเดินไปจนถึงกลับมาที่รถตอนนี้ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงพอดีค่ะ แต่ตอนขึ้นไปเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ โอเคค่ะ กลับบ้านได้จ้ะ